มื้อนี้โรงเรียนนั่งเพชรซี่กับพี่ภูมิหยุดค่ะ ก็เลยได้อยู่นำแม่ โอเคโอ้บอกแม่ระวังจักรยานโอ้ขอบคุณค่ะ นั่งเพชรซี่ก็เลย ได้อยู่นำแม่ ส่วนพี่ภูมิมันพอหยุดงานค่ะอาทิตย์นี้ก็เลย อยู่กับพ่อค่ะ มาส่งเฮียปั๊บนะคะเฮียปั๊บก็มาเรียนตามปกตินะคะ <coughs> เป็นได้ละเพชรซี่ เคยให้ตาอายพุ่มเกียร์ ให้ตาอายแบกเจ้าของมาที่นี่เจ้าของมาแบก น้อง มา อย่าเหวี่ยงอย่างนั้นสิลูกมันจะถึงบ้านสักทีนึงไหมนี่ อย่าไปใกล้ลูกแมว แพ้ทางนี้ ไปเดิน ไปถึงบ้านแล้วเดินอ้อมด้านหลังลูก เพชรอ้อมด้านหลัง บอก ระวัง ไปโดนหน้าโดนตาสลูก โต๊ะแม่ลูก เออมาม่าโต๊ะมาม่าเอามาเก็บนะลูก เออโต๊ะมาม่าเอามาเก็บ เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนลูก
Jag måste titta. Kom Alexis.
นั่งก่อนนั่งนี่ก่อนแม่เหนื่อยแล้วโอ้ ร้อนขึ้นไปบนบ้านไม่ได้หรอกตอนนี้ร้อนเป็นเตาอบเลย เออ เอานั่งก่อน หายดิ <laughs> เพลงอะไร เพลงอะไร
Alexis.
มีรา เอมิรู
Det är sån här liten spindel.
อ๋อ